พี่น้องเอ๋ยมาบัดนี้สิแต้มต่อก่อนสองตามคันลองของมีแห่งวิถีกวีดันขอประพันธ์ตามเรื่องเฮืองแสงให้เห็นปองขอให้เช้าพี่น้องเห็นแจ้งแบ่งปันปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามก่อนนั้นบ้านผำใหญ่ใสสีไฟฟ้ามีมาถึงหุ่งเฮืองเมิดบ้านย้อนทั้งการเพิ่นมาแต้มแซมซ้อนซ้อนทรงทั้งพระสงฆ์ ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในดงป่าไม้มีไฟฟ้าสู่แจปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดน้ำคักแค่แนวแน่ในจิตได้ตั้งศูนย์สาธิตพิพิธแห่งแพ้วพัวรวมไหลขั้วมาตั้งกองทุน หนุนคาพัฒนาหมู่บ้านทำตั้งต่อเติมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าได้เพิ่มตำบลแบงบานสีตำบลเมืองสวงน้ำมีหมู่สิบจำไว้จาละในมาถึงบันเห็นนำกันทวนทีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ทางการมีแบ่งให้นำไงเปลี่ยนแปลงเพิ่นได้นำบอกแก้งแบ่งเขตสุขาเลือกประธานมาพัฒนาชุมชนทุกแห่งหนได้นำคำชาวบ้านผำได้มารวมรวมพลังมันแกนเป็นสายแน่นทรงอยู่สู่ให้พัฒนาซื้อบ้านผำน้ำเกิดกาไผกาซาว่าสวยดี ห้องสมุดก็มีให้ศึกษาพัฒนาเมืองบ้านเป็นสถานเคหาห้องเมืองทองกองคาพัฒนาทุกการสถานห้องของตะการจนได้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างทางดีสามัคคีปองดองของกันพลันเกี่ยวหันเป็นเกี่ยวกลมแน่นบอกค้อนแค้นเปิดในสุขสบายเลิศลำงำให้อยู่เย็นสมกับเพิ่นเลือกเป็นสวยเด่นคำขวัญขอประมวลนำมา แก่นกถามาเว้าพอเป็นเล่าเห็นหม่องเห็นของปองไม่ไผ่เห็นเป็นไผ่ปองอาผาให้พัฒนาข้อที่หนึ่งนั้นนาที่สง่าน้ำตามบ้านทำวัฒนธรรมงดงามอารามแสงแพงลำวัฒนธรรมเข้าที่ของดีแต่พ่อแม่ยังดำลงคงเทียงแท่บ่แปรปินเปลี่ยนพันข้อที่สองว่านั้นกองสนันใสสี เรื่องน้ำบ้านนักปราชญ์มวลนี้ทั่วแดนดินยานสร้างสมภารหลายด้านวิชาการสมัยใหม่สมัยเขาเฮาหักไว้บ่ไหลทิ่มให้เสื่อมสูญแนวได้ดีแต่พุ่นบ่เพมุนพังฟ้าคำพญาโบราณสืบสานเอาไว้จารในถึงข้อย่อพระคุณบุญลำองค์อาทันพระคู่ข้อที่สามย่อยกไปใส่แจ้งแห่งธรรมพระคู่เป็นผู้คำนำแต่งแสงสีพัฒนาประชาชีวัดว่าให้งามล้นเป็นมงคลเหลือลำวรธรรมผู้คำก่อนบมือขึ้นจอก่อก่อสนเพิงพิงดอนเจ้าปูผู้บานที่หักยิ่งเหนือสิ่งสิขุนปานดนบันดาลปกปักหมู่เฮาให้เย็นจอยเพิ่นสิคอยแนมเยี่ยมเทียมเงาทุกบาทอย่างอันตรายทุกอย่างบ่ใครมาเข้าใกล้เฮาได้อยู่สบายงามตาการน้องตากาเลาะเลียบใจขอกายหลายทันเห็นนำกันหลายแนวป้องแถวแถวทางผู้ใดมีเวลาว่างหาทางมาท่องเที่ยวให้หดหิวแห่งใส่แจงแห่งใจ ออกพรรษาประเพณีบันทึกไว้บุญใหญ่มหาศาลพรรษาการมาบรรจบครบกระบวนสมควรแล้วได้สอหาหญิงแก้วผมมาจันสันแต่งหวนเข้าทิพบอกแจ้งแปลงสั่งส่วนกุศล ตักบาตรเทโวบุญมากล้นมงคลอาจใสสีการวิถีออกพรรษาพองขมาบูชาคมกีฬาดีรวมกันจัดบ่เคยล่มอบรมให้มันเที่ยงบ่ได้เหียงได้คอยลานน้อยได้คอยเพี้ยนบ่ให้พ้นแปดเปื้อนอบายมุขให้อุกใจสิ่งเสพติดแนวใดให้ห่างไกลไล่ยืนทุกวันคืนบ่มีของน้ำของพระเจ้าเก่าตลาดนัดวันอาทิตย์ปวดเจ้าเจ้าใจเห่าห่วงหาเปิดให้ซุ้มแม่ค้าได้มาส่งขายของพากันน้องเหนืองไหลลังไว้ขายค่าหาเงินตรามาเข้าเต็มกระเป๋าล้นอังเงินเต็มถุงสวดตุ้มกุมบุญหุ่มห่อใจร่วมกันคิดเอาไว้งานปีใหม่ฉลองศกมีเงินดกของหนาหน้าตากะบานชื่นพากันกลมกลืนสร้างทางดีสีก่อนบหาคุณพ่อแม่เลี้ยงเคียงข้างบ่ห่างกายพากันนั่งสายลายสร้างก่อทอสีสวัสดีมีชัยผ่องใสละไม่แผ่วเสียงแซวแซวเจ้าสวัสดีปีใหม่สวดมนต์ก็เอาใช้ภาวนาไม่พร้อมด้วยให้บุญช่วยทรงสนองพี่น้องเออ ย พลาหนุนบุญแล่นต้องงานของใสดีรวมเบาใจสามัคคีต่อดีสุดท้ายได้บรรยายให้เห็นหม่องตามกองของปาดขอประกาศให้พี่น้องบุญปองซอยสู้อย่าได้มีหมอผู้หดหูแนวใดบ้านผามใหญ่ไข่มีใส พองละไมละมุนแดงแรงหรือเศร้าอย่างเอาใจบานเบิกเสิกหัวใจมืดแปดด้านอย่าพันพอให้พบเห็นขอให้รวยสวยเฉกเส้นนางเอกสาวไทยไปทางใดให้มีสุขทุกข์ให้อย่ามาไกลอันว่าโลค่าไข่วัดไอให้หายสวงทุกทั้งปวงอย่าอยู่ไกลให้หายเสียงผู้สู่แนวมณีโชดหน่วยแก้วแววคามหาศาลดลบันดาลพานพบแต่สิ่งคูณแนวคำพออบุญมีน้ำยำก่อนลำปากทรงอานิสงส์ทรงให้เฮาได้คู่สู่คนคุณสมพรสิริอุบลพันธ์ผู้เริ่มต้นสร้างก่ออักษรสารเอาตำนานเหิงมาแต่เดิมดาเขาเอาประวัติมาเว้าก่อนลำลำคากตัญญูกะตะเวทิตาพ่อแม่เลี้ยงเคียงข้างหมอหังนี้เพิ่นนั่นเป็นผู้ซี่ให้ผมแต่งก่อนลำวิทยาวงกาลสินเป็นคนวอนปากเสียงลำลองเป็นทำนองถึงแหล่ถึงลำปนแน่เป็นกระแสให้พี่น้องบ้านทำใหญ่ใสศาสตร์ซองให้ลือกองทั่วแผ่นดิน ได้ยินแล้วให้ลำเคียง ใส เมียงมี อุ้ยนอ อู้ ยลันนา